ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของเธอมีสิ่งลึกลับตามติดอยู่ มันคอยดูดพลังของเธอทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าเธอจะกินมากแค่ไหน น้ำหนักก็ไม่เคยเพิ่มขึ้นเลย แต่ร่างกายกลับยิ่งดูโทรมลงเรื่อยๆ และเมื่อพลังกายของเธอหมดลง สิ่งนั้นจะเริ่มกลืนกินพลังภายในของเธอแทน วันหนึ่ง นักล่าปีศาจชื่อจินซอนมี เดินเข้าไปในยิม เธอมองเห็นเงามืดกำลังดูดกินพลังจากหญิงคนหนึ่ง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามาออกกำลังกาย แทนที่น้ำหนักของเธอจะลดลง กลับเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ ทันใดนั้นเครื่องชั่งน้ำหนักเริ่มส่งควันดำออกมาปกคลุมไปทั่วทั้งยิม จินซอนมีรู้ทันทีว่าเครื่องชั่งนั้นถูกสาป ทุกครั้งที่มีคนผิดหวังจากความพยายาม ความรู้สึกด้านลบจะก่อตัว กลายเป็นอาหารชั้นเลิศที่ให้กำเนิดปีศาจสู่พลังตนนี้ขึ้นมา ก่อนที่จินซอนมีจะทันได้เตือนใคร ทันใดนั้นหญิงสาวที่ถูกเงามืดเข้าครอบงำก็ตาแดงก่ำ เธอแผดเสียงร้องจนหลอดไฟด้านบนแตก ก่อนที่เจ้าปีศาจจะพูดต่อว่า อย่ามายุ่ง แต่จินซอนมีไม่มีท่าทีหวาดกลัว เธอใช้พลังพิเศษของเธอทำพิธีบังคับให้สิ่งนั้นเผยร่างออกมา มันถูกขับออกจากร่างของหญิงสาว แต่มันกลับพุ่งเป้ามาที่จินซอนมีเพื่อหวังจะเข้าสิงเธอแทน ในขณะที่สถานการณ์กำลังเข้าขั้นวิกฤต เธอได้เรียกซุนโงคงให้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลา ซุนโงคงพบว่าปีศาจตนนี้ไม่มีวันตาย ตราบใดที่ต้นตอไม่ถูกทำลาย เขาจึงคว้าดัมเบล ทุบลงไปที่เครื่องชั่งต้องสาปจนแตกเป็นเสี่ยงๆ ทันใดนั้น ปีศาจตนนั้นก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย